ขอบคุณมากนะใหม่
จ๋า
หลายๆคนเวลาสัมภาษณ์ใหม่ไม่น่าจะกล้าที่จะถามอะไรพูดอย่างนี้เพราะเราแบบคิดว่าใหม่ไม่น่าจะตอบ
ใช
แต่พอถามไปใหม่ตอบว่ะอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย
่ หนูชอบอุ้ยพี่หนุ่มพูดอุ้ย
ทำไมก็เอายัง
พี่หนุ่มพูดอุ้ย ถ่ายคลิปไว้บอก
เพราะเต๋อเขียนบทไง เต๋อเขียนบทหนังเขียนบทละครเก่งอะเต๋อก็จะพูดได้อย่างนี้ไง
เออ ใช่หนูก็ว่า
ใครจะไปคิด ผมจะไม่มาแย่งน้องออกไปจากอกพี่นะครับแต่ผมจะไปอีกคนหนึ่งเข้ามาดูแลเฮ้ยมันแบบ มันบทหนังบทละครน่ะ
ไม่พี่หนุ่มเขินหนู
มันก็เขินทุกคนน่ะผู้ชายทุกคนมันยืนอยู่หน้าใหม่แล้วใหม่ไปมองเขาอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องเขินน่ะเหมือนกับมีความเซ็กซี่เพิ่มมากขึ้นใส่ชุดว่ายน้ำมากขึ้นนู่นนี่นั่น
พี่หนุ่มดูบ้างไหมอ่ะ
ดูตลอดแต่บางทีก็เกรงใจแบบเอ๊ะ
พี่หนุ่มกดไลค์ให้หนูบ้างเปล่า
โกรธ
DM ไม่ให้ใครบ้าง
ไม่มี แสดงว่าเป็นคนที่รู้ว่าเวลาใส่ชุดอะไรลงไปเนี่ยผู้ชายต้องแหวก
ไม่รู้แต่เพิ่งรู้เมื่อกี้ว่าพี่หนุ่มซูมอย่างเงี้ย
มันเป็นธรรมดาใหม่ เต๋อไม่เต๋ออย่าโกรธพี่นะ
พี่เต๋อพี่หนุ่มซูมรูปหนู ไม่หนูให้พี่หนุ่มถ่ายรูปให้หนูได้ไหม
อ๋อไม่ต้องอะไรพี่เขิน <laughs> พี่อาย
พี่หนุ่มทำไมพี่หนุ่มไม่ถ่ายรูปจะได้คิดถึงไง
ไม่เอา สวยมากอ่ะจริงๆใหม่แบบใหม่เป็นผู้หญิงที่สวยมากๆอ่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่หนุ่มเวลาชมต้องมองหน้าหรือเปล่าคะ
เต๋อนี่
แต่ยังไงหนูก็ชอบพี่หนุ่มนะคะ
โอ้โหใหม่ พี่นี่พองโตมากเลย